ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ 5183 ถึง 5186 เมื่อเย่เฉิน เซียวชูหรัน และเซียวฉางควรพ่อตากำลังรับประทานอาหารในห้องอาหาร มาหลันที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในห้องของเธอ และเปิดแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นๆอย่างเงียบๆในยุคนี้ที่ทุกคนสามารถเป็นสื่อกลางได้ แม้แต่สุนัขก็สามารถถ่ายทอดสดออนไลน์ได้ ต่างกันแค่มีผู้ชม หรือไม่ มาหลันล้มเหลวในการสร้างห้องถ่ายทอดสดของเธอเอง และป้อนคำว่า ห้องถ่ายทอดสดของมาหลัน 5 คำในคอลัมน์ชื่อห้องถ่ายทอดสด หลังจากนั้นเธอก็สร้างห้องถ่ายทอดสดจนเสร็จ และเริ่มถ่ายทอดสดออนไลน์ครั้งแรกในชีวิต ทันทีที่การถ่ายทอดสดเริ่มขึ้น มาหลันก็เริ่มมองหาวิธีเพิ่มสินค้าในตะกร้าสินค้า เพราะเธอดูการถ่ายทอดสดของเฉียนหงหยาน และรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการถ่ายทอดสดคือการนำสินค้ามา และเพื่อนำสินค้ามา คุณต้องมีรถเข็นสีเหลืองขนาดเล็ก และคุณต้องขายด้วยตัวเอง ผู้บริโภคสามารถสั่งซื้อได้หลังจากโพสต์ลิงก์ผลิตภัณฑ์แล้วเท่านั้น อย่างไรก็ตาม หลังจากค้นหาเป็นเวลานาน เธอไม่พบทางเข้าการดำเนินการของตะกร้าสินค้า ด้วยความสิ้นหวัง เธอเปิดเครื่องมือค้นหา และป้อนคำหลัก ทำไมไม่มีรถสีเหลืองระหว่างการถ่ายทอดสด ผลการค้นหาทำให้หมาหลานทรุดลง เธอดูคำตอบที่มีอันดับสูงสุด และพึมพำ คุณต้องมีแฟนมากกว่า 1,000 คนก่อนที่คุณจะเปิดรถสีเหลืองคันนี้ได้ ให้ตายสิ คุณต้องมีแฟน 1,000 คนเหรอ มาหลานสบถแล้วมองไปที่ไม่มีแฟนในรายการแฟนของตัวเอง ก่อนหน้านั้น มาหลานได้แต่ดูแต่ไม่ได้โพสต์บนแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น และแม้แต่ชื่อเล่นบัญชีของเธอก็เป็นค่าเริ่มต้นของระบบ ดังนั้นเธอจึงไม่มีแฟนๆ หรือเพื่อนมากนัก เมื่อเห็นความต้องการที่เข้มงวดของแฟนๆ 1,000 คนในการเปิดรถสีเหลืองคันเล็ก เธอรู้สึกหดหู่ใจมาก และคิดกับตัวเองว่าแพลตฟอร์มที่เสียหายนี้ไร้สาระเกินไป ทำไมคุณต้องมีแฟนๆ 1,000 คนเพื่อถ่ายทอดสด และนำสินค้ามาด้วย ทำให้แม่ลำบาก หรือเปล่า หลังจากนั้นเธอก็ค้นหาคีย์เวิร์ดใหม่ทันที ฉันจะเพิ่มรถสีเหลืองได้อย่างไร ถ้าฉันไม่มีผู้ติดตาม 1,000 คน คำตอบอันดับหนึ่งคือ หากคุณมีผู้ติดตามน้อยกว่า 1,000 คน ให้สร้างวิดีโอสั้นเพิ่มเติมที่เหมาะกับจุดสนใจ ลองเพิ่มแท็กยอดนิยม และวางตำแหน่งลงในวิดีโอ อัลกอริทึมของระบบจะเพิ่มการแสดงของคุณต่อผู้ใช้ด้วยแท็กที่ตรงกัน และการวางตำแหน่ง แน่นอน คุณยังสามารถเริ่มการถ่ายทอดสดได้โดยตรง และดึงดูดความสนใจของแฟนๆผ่านการถ่ายทอดสดซึ่งจะเร็วขึ้น ถ้าไม่ได้ผล คุณสามารถไปที่แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเพื่อซื้อแฟนๆ 1,000 คน มีผู้ขายที่เชี่ยวชาญในการพัด 1,000 ด้ามมีราคาเพียง 200 หยวนเท่านั้น เมื่อเห็นเช่นนี้ มาหลันก็อดไม่ได้ที่จะฮัมเพลง ฉันยังต้องซื้อแฟนๆใช่ไหม ฉันเสียคนคนนั้นไปไม่ได้มันช้าเกินไปที่จะถ่ายวิดีโอสั้นๆทีละคนดังนั้นเรามาถ่ายทอดสดโดยตรงกันเถอะเธอเปลี่ยนกลับไปใช้ซอฟต์แวร์วิดีโอสั้นเริ่มเปิดตัวการเริ่มถ่ายทอดสดนั้นง่ายมากแต่จะมีใครรับชมได้หรือไม่นั้นเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาที่มหาหลานกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้คือการถ่ายทอดสดเปิดอยู่แต่จำนวนคนในห้องเป็นศูนย์เสมอหลังจากรอเป็นเวลา 20 นาทีก็ไม่มีใครเข้ามาจากห้องถ่ายทอดสดของเธอมาลานอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วทำไมไม่มีใครเลยมาหลานเปิดเครื่องมือค้นหาอีกครั้งค้นหาว่าทำไมไม่มีใครดูการถ่ายทอดสดในไม่ช้าเธอพบคำตอบที่เธอคิดว่าเชื่อถือได้คำตอบคือหากการถ่ายทอดสดของผู้มาใหม่ยังไม่ค่อยดีนักการเติบโตของการเข้าชมจะช้ามากดีที่สุดคือเริ่มต้นอย่างร้อนแรงจากนั้นหาวิธีเพิ่มการรักษาแฟนๆเพื่อให้อัลกอริทึมที่เป็นทางการสามารถเก็บข้อมูลในห้องถ่ายทอดสดของคุณได้หากทางการพบว่าข้อมูลของคุณดีอัลกอริทึมจะแนะนำคุณโดยอัตโนมัติมีหลายวิธีในการดึงดูดผู้ใช้อย่างจริงจังแต่วิธีที่ง่ายที่สุดคือการลงคะแนนให้ทางการสำหรับการโปรโมทขั้นแรกให้ลงทุน1 หรือ 2,000 หยวนเพื่อโปรโมทห้องถ่ายทอดสดของคุณและผลจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อเห็นเช่นนี้มาหลันก็พยักหน้าเห็นด้วยและพึมพำแน่นอนว่ากลิ่นของไวน์นี้ยังทำให้กลัวตรอกซอกซอยไม่ว่ายังไงก็ตามคุณต้องหาวิธีดึงดูดผู้ชมกลุ่มแรกให้ได้แค่1 หรือ 2,000 หยวนไม่ใช่หรือเมียจ๋าโหวตมาหลันทำในสิ่งที่เขาพูดและทำตามขั้นตอนที่อีกฝ่ายให้ไว้ทันทีและลงทุน 2,000 หยวนในการโปรโมทห้องถ่ายทอดสดของเขาในหน้าโปรโมทต่ออย่างเป็นทางการหลังจากสร้างคำสั่งแล้วมาหลานก็กลับไปที่ห้องถ่ายทอดสดของเธอทันทีเพื่อรอให้ผู้ใช้มาต้องบอกว่าตราบเท่าที่ใช้เงินไปผลกระทบจะอยู่ที่นั่นทันทีในไม่ช้าจำนวนผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดก็เปลี่ยนจาก0เป็น1ในขณะนี้มาหลานรู้สึกตื่นเต้นมากและเรียบพูดว่าโอ้ยินดีต้อนรับเพื่อนคนนี้เข้าสู่ห้องถ่ายทอดสดของกมาหลันอีกฝ่ายส่งคำว่าหลังจากนั้นเขาก็ออกจากห้องถ่ายทอดสดทันทีมาหลานเห็นว่าผู้ฟังกลุ่มแรกวิ่งหนีไปหลังจากพูดได้คำหนึ่งก็ตวาดอย่างโกรธเคืองถูบ้าอะไรไม่ทราบเรื่องดีหรือไม่ดีหลังจากพูดจบผู้ฟังอีกคนก็เข้ามาและมาหลานรีบปิดมันด้วยท่าทางโกรธเขาพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้ายินดีต้อนรับใหม่หลังจากพูดได้3คำจำนวนคนในห้องถ่ายทอดสดก็กลับมาเป็นศูนย์หลังจากนั้นหลายคนก็เข้ามาเป็นแถวและพวกเขาก็ถอยทันทีที่พวกเขาเข้ามาไม่ดีเท่าคนคนนั้นในตอนแรกเขายังฝากข้อความไว้ที่ห้องถ่ายทอดสดหลังจากผ่านไปหลายครั้งมาหลานก็โกรธมากขึ้นและอดไม่ได้ที่จะดุว่าคุณย่าของเขาพวกเขาวิ่งเร็วกว่าสุนัขหญิงชราของฉันสวยกว่าเฉียนหงหยานของเธอไม่ใช่หรือเฉียนหงหยานของเธอมีดีอะไรเธอร้องเพลงได้ด้วยน่าเกลียดมากเธอร้องเพลง Desire แล้วสุนัขก็จะส่ายหัวเมื่อพูดถึงสิ่งนี้ดวงตาของหมาหลานก็สว่างขึ้นทันทีทุกคนอยากดูการแสดงความสามารถพิเศษบ้างไหม แล้วฉันจะร้องเพลงด้วย จู่ๆมาหลานก็สนใจ และอดไม่ได้ที่จะพึมพำอย่างเย่อหยิ่ง อันดับของเฉียนหงหยานต่ำเกินไปชั่วนิรันดร์ฉันยังไม่เชื่อเลย ยังสามารถดึงดูดแฟนๆกลุ่มนี้ได้ หรือไม่มาแลนกระแอมในลำคอ และร้องเพลงอย่างมีอารมณ์ด้วยน้ำเสียงที่ไม่ได้ยินของเธอ ทุกคืนในความฝันของฉัน ฉันเห็นคุณ ฉันรู้สึกถึงคุณในขณะที่ร้องเพลง ผู้ชมเข้ามาในห้องถ่ายทอดสด และพักอยู่ประมาณ 2-3 วินาที จำนวนคนในห้องถ่ายทอดสดยังคงอยู่ที่หนึ่งในช่วง 2-3 วินาทีนี้ เมื่อมหาหลานเห็น เขาก็ดีใจทันที คิดว่าเขาร้องได้ถูกต้องการรักษาผู้ใช้มีบทบาทสำคัญ แต่ในขณะนี้ ประโยคจากบุคคลนั้นลอยออกมาในพื้นที่แสดงความคิดเห็น ให้ตายเถอะ ถ้าฉันได้คุณ บัญชีของฉันก็ไร้ประโยชน์ หลังจากพูดจบ เธอก็ออกจากห้องถ่ายทอดสดทันทีเมื่อเห็น ความคิดเห็นนี้ มาหลานก็โกรธจัดและโพล่งออกมา ไอ้สารเลวนี้หมายความว่าอย่างไรไร้ประโยชน์หลังจากรูดเข้าบัญชีหญิงชราหมายความว่าอย่างไรเป็นเกียรติของคุณที่ได้เป็นหญิงชราของคุณ คุณไม่รู้ว่าจะได้รับพรอย่างไรหากคุณยังอยู่ในความสุขหลังจากดุมาหลาน เธอก็ยังระงับความโกรธของเธอไม่ได้ เธอคลิกที่ชื่อเล่นของบุคคลนั้นทันที เข้าสู่หน้าแรกของบุคคลนั้น แล้วส่งข้อความส่วนตัวถึงเขา เนื้อหานั้นเรียบง่าย และหยาบคายมาก มีเพียง9คำเท่านั้น คุณ ไอ้สารเลว ทั้งครอบครัวจะต้องตายในคืนนี้ หลังจากดุแล้ว มาหลานก็ขึ้นบัญชีดำเขาทันที เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายด่า หลังจากดำเนินการแบบนี้ เธอก็สงบสติอารมณ์ชั่วคราว และกลับไปที่ห้องถ่ายทอดสดของเธอ แต่เวลานี้ห้องถ่ายทอดสดยังไม่เป็นที่นิยมมากนัก ผู้คนมักจะมา และจากไปอย่างรวดเร็ว และไม่เหลืออะไรเลย ในเวลานี้มาหลานเริ่มสงสัยในชีวิต และพึมพำด้วยความโกรธ แม่เฒ่าของฉันช่างเป็นอย่างนั้น ไม่มีเหตุผล คุณยินดีหมายทีละคน มา และไป มา และไปเฉียนหงหยานเริ่มถ่ายทอดสด และมีคน 10,000 ถึง 20,000 คนรีบดู หญิงชราของฉันเริ่มถ่ายทอดสด และลงทุน 2,000 หยวน คนเดียวไม่ได้เหรอเมื่อมาหลานรู้สึกหดหู่ใจอย่างมาก ข้อความเตือนก็ปรากฏขึ้นที่หน้าห้องถ่ายทอดสดทางโทรศัพท์มือถือของเธอ เพราะคุณดูถูกคนอื่น ห้องถ่ายทอดสดจะถูกแบนเป็นเวลา 72 ชั่วโมง ทันทีที่มหาหลานเห็นการแจ้งเตือนของระบบ เธอแทบจะว่าดีเดือด เธอไม่เคยคาดคิดว่าการเปิดตัวถ่ายทอดสดของเธอจะต่ำขนาดนี้ สิ่งนี้ทำให้ความนับถือตนเองของเธอเสียหายอย่างมาก ด้วยความโกรธ เธอติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าของแพลตฟอร์มโดยตรง และเมื่อเธอได้ยินฝ่ายบริการลูกค้าพูดว่า สวัสดี ฉันจะช่วยคุณได้อย่างไรมาหลานดุอย่างโกรธเคืองคุณปิดกั้นห้องถ่ายทอดสดของฉันทำไม ใครให้คุณเชื่อหรือไม่ ฉันจะแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้ ฝ่ายบริการลูกค้ารีบปลอบ สวัสดี โปรดใจเย็นก่อน บอกฉันได้ไหมว่าทำไมคุณถึงถูกบล็อก มาหลันพูดอย่างโกรธ ทันใดนั้นการแจ้งเตือนก็ปรากฏขึ้น บอกว่าฉันดูถูกคนอื่น หมายความว่าอย่างไร ฝ่ายบริการลูกค้ากล่าวอย่างสุภาพ คุณผู้หญิง โปรดระบุหมายเลขแพลตฟอร์ม หรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณเมื่อคุณลงทะเบียนมาหลานพูดอย่างโกรธฉันโทรเบอร์นี้ฝ่ายบริการลูกค้าบอกว่า โปรดรอสักครู่ แล้วฉันจะตรวจสอบเหตุผลเฉพาะสำหรับคุณจากนั้น ก็มีเสียงคีย์บอร์ดดังขึ้นจากอีกฝ่าย หลังจากนั้นฝ่ายบริการลูกค้าตอบกลับว่า คุณสวัสดี หลังจากการตรวจสอบของเรา ผู้ใช้แพลตฟอร์มบนถึงเบื้องหลังที่คุณดูถูกเขาในข้อความส่วนตัว เมื่อพิจารณาจากภาพหน้าจอของบันทึกการสนทนาที่เขาให้มา มันเป็นความจริงที่ภาษาของคุณไม่ใช่ ดีมาก เหมาะสมแล้ว นี่เป็นการละเมิดกฎบนแพลตฟอร์มของเราฉันละเมิดกฎเหรอมาหลานดุกัดฟันแล้วทำไมคุณไม่บอกฉันว่าทำไมฉันถึงดุเขา คุณไม่ทำไม่เห็นว่าเขาฝากข้อความอะไรไว้ในห้องถ่ายทอดสดของฉัน อะไรนะ เขาบอกว่าบัญชีของเขาไร้ประโยชน์เมื่อเขาแปลงฉัน คุณหมายถึงอะไร ดูถูกคนอื่น ฝ่ายบริการลูกค้าอธิบายอย่างอดทน สวัสดีคุณผู้หญิง ตามที่คำอธิบายของคุณตอนนี้ เนื้อหาข้อความของผู้ใช้รายนี้ในห้องถ่ายทอดสดของคุณไม่มีการละเมิดกฎข้อบังคับของแพลตฟอร์มของเรา และเป็นเนื้อหาการสื่อสารปกติ แต่คุณดูถูกอีกฝ่าย และสาปแช่งครอบครัวของอีกฝ่าย ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเพิ่มระดับการโจมตีส่วนบุคคล คุณไม่มีเหตุผล มาหลันพูดอย่างขุ่นเคือง คำพูดดังกล่าวทำให้อับอายอย่างเห็นได้ชัด และคุณยังบอกว่าเขาเป็นการสื่อสารปกติ ทำไมคุณถึงปกป้องเขาแบบนี้ และเรื่องนี้ก่อนอื่นเขาเป็นคนที่วิ่งเข้าไปในห้องถ่ายทอดสดของฉันแล้ววิ่งออกไปหลังจากที่ฉันขายหน้า ฉันจะด่าเขา ฉันสมควรที่จะได้รับความอับอายจากเขา หรือไม่ฝ่ายบริการลูกค้าต้องอธิบายด้วยน้ำเสียงที่ดี คุณผู้หญิง บางทีคำพูดของเขาจริงๆทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย แต่ตามระเบียบของแพลตฟอร์มของเรา คำพูดของเขาไม่เพียงพอที่จะแตะขีดจำกัดล่างสุดของแพลตฟอร์ม แต่สิ่งที่คุณส่งไปยังอีกฝ่ายนั้นค่อนข้างมากเกินไป ผู้ดูแลระบบของเราคือ ขอโทษสำหรับห้องถ่ายทอดสดของคุณ โทษของการแบนเป็นเวลา 72 ชั่วโมงก็เป็นไปตามข้อบังคับเช่นกัน และฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจหมาหลานพูดอย่างโกรธฉันเข้าใจเรื่องไร้สาระ ฉันเข้าใจ ฉันเรียกเก็บเงิน 2,000 หยวน คุณไม่ช่วย ฉันจะลืมมัน แต่คุณยังเผชิญหน้ากับไอ้สารเลวนั่น คุณรังแกคนซื่อสัตย์ไม่ใช่ หรือฝ่ายบริการลูกค้าพูดอย่างช่วยไม่ได้ คุณผู้หญิง ก่อนอื่นฉันต้องชี้แจงกับคุณว่าเราไม่ได้เข้าข้างเราจริงๆ เราแค่ทำตามกฎของเราอย่างสมบูรณ์ ทำตามกฎของแพลตฟอร์มนอกจากนี้ ฉันยังเห็นคำสั่งเลื่อนขั้นของคุณ ยอดรวมคือ 2,000 หยวน แต่ก่อนที่ห้องถ่ายทอดสดของคุณจะถูกแบน คำสั่งส่งเสริมการขายของคุณใช้ไปทั้งหมด 15 หยวน และ 80 เซนต์ เนื่องจากห้องถ่ายทอดสดถูกแบน คำสั่งส่งเสริมการขายจึงถูกระงับด้วย หากคุณต้องการเงินคืน คุณสามารถสมัครในพื้นหลังได้ตลอดเวลา และเราจะคืนเงินคงเหลือไปยังบัญชีการชำระเงินของคุณหากคุณยังต้องการบริการส่งเสริมการขาย คุณสามารถดำเนินการตามคำสั่งซื้อส่งเสริมการขายนี้ได้หลังจากที่ห้องถ่ายทอดสดของคุณถูกปลดบล็อกแล้ว มาหลานโกรธอีกฝ่ายมากจนเธอรู้สึกทั้งหมด เลือดไหลไปที่หัวของเธอในทันที หัวของเธอก็พึมพำและมือของเธอก็เริ่มสั่นโดยไม่ได้ตั้งใจเนื่องจากความโกรธและความคับข้องใจอย่างรุนแรงและฝันบนและล่างของเธอก็ส่งเสียงดังอย่างต่อเนื่องเนื่องจากการสั่นโดยไม่คาดคิดในเวลานี้ฝ่ายบริการลูกค้าพูดอีกครั้งเอาไงดีคะคุณผู้หญิงแม้ว่ามันจะผิดที่คุณสาบานแต่ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณในระดับหนึ่งเพื่อชดเชยประสบการณ์แย่ๆของคุณฉันจะให้บัตรเต็ม2ใบแก่คุณคูปองส่งเสริมการขายสำหรับส่วนลด5หยวนถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วและเมื่อคุณสร้างคำสั่งซื้อส่งเสริมการขายในครั้งต่อไปคุณจะสามารถใช้ได้ตราบเท่าที่จำนวนเงินเดียวเกิน 2,000 หยวนมาหลานพูดขึ้นอีกครั้งในช่วงเวลานี้ไม่สามารถอดกลั้นได้ร่างกายของเขาเหมือนภูเขาไฟระเบิดสบถด้วยความโกรธให้ตายเถอะคูปองของแม่คุณรับคูปองของคุณยายของคุณเก็บไว้ซื้อโลงศพให้ตัวคุณเองเมื่อเขาล้มลงที่พื้นหน้าจอของโทรศัพท์กลายเป็นสีดำทันทีหลังจากนั้นทันทีเพราะความคับข้องใจในใจของเธอมาหลานจึงนั่งอยู่คนเดียวหน้าโต๊ะเครื่องแป้งและเริ่มร้องไห้เสี่ยวชูหรันซึ่งอยู่ชั้นล่างได้ยินการเคลื่อนไหวชั้นบนในขณะนี้และพูดว่าดูเหมือนว่าแม่กำลังโต้เถียงกับใครบางคนฉันจะไปดูหลังจากนั้นเธอก็วางตะเกียบแล้วรีบขึ้นลิฟต์ชั้นบนเมื่อเธอมาถึงประตูห้องของมาหลันเธอได้ยินมาหลันร้องไห้และสาปแช่งอยู่ข้างในไอ้สารเลวนี่จะทำให้ฉันโกรธฉันไม่เคยถูกทำร้ายแบบนี้มาก่อนในชีวิตของฉันเสี่ยวชูเมื่อได้ยินรันรีบเปิดประตูเข้าไปเห็นแม่นั่งร้องไห้อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งและโทรศัพท์มือถือตกอยู่ที่พื้นจึงถามด้วยความเป็นห่วงทันทีเป็นอะไรไปลูกชูรันบนอุบอิบสบายดีสาวน้อยคุณตัดสินแม่ของคุณมีคนทำให้แม่ของคุณขายหน้าแม่ของคุณดุเขาและโดนแบนคุณว่าพวกเขายังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าเสี่ยวชูหรานรู้สึกเสียหน้าแม่คุณหมายความว่ายังไงใครทำให้คุณขายหน้าใครบล็อกบัญชีของคุณบัญชีอะไรถูกบล็อกมาหลานร้องไห้และพูดว่าแม่เพิ่งเริ่มถ่ายทอดสดและไอ้สารเลวเข้ามาและบอกว่าเขาได้บัญชีของฉันไม่มีประโยชน์เขาวิ่งหนีหลังจากพูดฉันโกรธมากฉันส่งข้อความส่วนตัวไปด่าเขาแล้วแพลตฟอร์มก็บล็อกฉันเสี่ยวชูหรานถามด้วยความประหลาดใจแม่คุณเปิดอยู่หรือเปล่าใช่ถึงตอนนี้มาหลันไม่ได้ปิดบังความลับของเธออีกต่อไปและพูดอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่เฉียนหงหยานที่ได้รับเงิน 1,000 ดอลลาร์เธอทำเงินได้มากมายจากการถ่ายทอดสดและเธอก็กลัวมากเธอดูเหมือนมนุษย์แต่เธอยังวิ่งมาขวางหน้าฉันแล้วตะโกนใส่ฉัน ฉันโกรธมากฉันคิดว่าทำไมฉันถึงถ่ายทอดสดเธอแบบนั้นไม่ได้ฉันก็เลยเปิดห้องถ่ายทอดสดด้วยคงคิดว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากเริ่มออกอากาศไปแล้วเธอปาดน้ำตาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงสำลักว่าเป็นความจริงที่เขาตายก่อนเกิดและพระเอกก็น้ำตาไหลโวฮูเสี่ยวชูหรันแต่เขาพูดอย่างหมดหนทางแม่คุณบอกว่าคุณไม่ขาดอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าหรือเครื่องนุ่งห่มคุณไม่ขาดอะไรเลยทำไมคุณถึงเลียนแบบการถ่ายทอดสดของคนอื่นมาหลานดูไม่มีความสุขคำถามย้อนกลับฉันไม่ต้องการอะไรที่นี่ทำไมคุณไม่บอกว่าคนดังและคนดังทางอินเทอร์เน็ตเหล่านั้นยังคงถ่ายทอดสดทุกวันดูคนดังทางอินเทอร์เน็ตเหล่านั้นที่มีรายได้หลายร้อยล้านต่อปี 365 วันต่อปีพวกเขาแทบรอไม่ไหวที่จะถ่ายทอดสดเกม 163 เกมนอกจากนี้ยังมีคนดังที่ไม่ว่างพอที่จะถ่ายทำร้องเพลงและปรากฏตัวในรายการวาไรตี้ออกอากาศสดเพื่อนำสินค้ามาเทียบกับพวกเขาฉันมันตดสามารถถ่ายทอดสดได้และป้าของฉันก็มีคนดูถ่ายทอดสดนั่นเพราะเธออาศัยลุงกับเซียวไห่หลงนอนขายตัวอยู่บนเตียงอย่างน่าอนาถโดยมีคุณยายอายุ 80 ปีอยู่ข้างๆสิ่งเหล่านี้คือจุดขายของการถ่ายทอดสดของเธอเสี่ยวชูหรานต้องการปลอบแม่ของเธอเช่นกันเธอจึงพูดว่าแม่ไม่ต้องกังวลถ้าคุณป้าชอบคุณฉันถ่ายทอดสดด้วยตัวเองและต้องไม่มีใครดูมาหลานขมวดคิ้วและถามอย่างโกรธชูหรันคุณหมายความว่าอย่างไรจะไม่มีใครดูการถ่ายทอดสดกับแม่ของคุณใช่ไหมขอบคุณที่ติดตามโปรดติดตามตอนต่อไป